จอร์จจากเรื่องพรหมลิขิต ขิดอย่างในละครจริงหรือประวัติศาสตร์บันทึกไว้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ จอร์จ ฟอลคอน เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของท้าวทองกีบม้ากับคอนสแตนติน ฟอลคอน น่าเสียดายที่ในละครจอร์จต้องพบกับความตายระหว่างทำภารกิจสำคัญให้พระเจ้าท้ายสระ บาทหลวงสมัยอยุธยาบันทึกไว้ว่าจอร์จ ฟอลคอนเสียชีวิตในช่วงต้นสมัยพระเจ้าท้ายสระหรือในพศ สองพันสองร้อยห้าสิบสอง และจอร์จก็มีลูกชายอีกคนนึงค่ะ ชื่อคอนสแตนติน ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับคอนสแตนติน ฟอลคอน ผู้เป็นพ่อของจอร์จนั่นเองค่ะ แต่ก็มีเอกสารอีกฉบับหนึ่งที่บอกเล่าว่าจอร์จมีลูกหลานสืบตระกูลหลายชั่วอายุคน และเขาก็ไม่ได้จบชีวิตอย่างน่าเศร้าเหมือนในละคร โดยเล่าว่าชีวิตของจอร์จ ฟอลคอนในสมัยพระเจ้าท้ายสระนั้น เขาได้รับราชการจนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของพระเจ้าแผ่นดิน โดยทรงแต่งตั้งจอร์จเป็นทูตเดินทางไปที่ปอนดิเชอรี เมืองท่าของฝรั่งเศสที่ตั้งอยู่ในอินเดีย ต่อมาจอร์จ ฟอลคอนแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกับหญิงสาวชาวโปรตุเกสจึงมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน และลูกสาวอีกหลายคน ก่อนที่พศ สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ปลายสมัยพระเจ้าบรมโกศ จอร์จ ฟอลคอนก็เสียชีวิต นับได้ว่าเขามีอายุยืนยาวมากเลยทีเดียว ส่วนลูกชายเพียงคนเดียวของจอร์จมีชื่อว่าจอห์น ฟอลคอน จอห์นมีชีวิตมาจนถึงช่วงสงครามเสียกรุงครั้งที่สอง เขาถูกจับในพศ สองพันสามร้อยสิบ อีกสองปีต่อมา จอห์นก็หลบหนีออกมาได้ และกลับเข้ามาอาศัยอยู่ในสยาม ก่อนจะลงหลักปักฐานที่บริเวณวัดซังตะครูส เมืองบางกอก นี่เป็นเอกสารส่วนหนึ่งที่พูดถึงจอร์จ ฟอลคอน แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม จอร์จ ฟอลคอน ก็เป็นบุคคลสำคัญที่ใกล้ชิดกับราชสำนักอยุธยามากเลยทีเดียวค่ะ